คลินิกเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานี มุ่งเน้นการบริหารจัดการเครือข่ายคลินิกเทคโนโลยีไปสู่เครือข่ายการพัฒนาเศรษฐกิจชุมชนด้วยกระบวนการมีส่วนร่วมของคลินิกเทคโนโลยีเครือข่ายทั่วประเทศ เพิ่มประสิทธิภาพการให้บริการคำปรึกษาและข้อมูลเทคโนโลยี ให้กับกลุ่มเป้าหมายในพื้นที่รับผิดชอบให้ผู้รับบริการได้ประโยชน์สูงสุดมีความพึงพอใจต่อการให้บริการและสร้างความร่วมมือในการแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรมระหว่างเครือข่ายคลินิกเทคโนโลยีทั่วประเทศ โดยมีวัตถุประสงค์ เพื่อเป็นแหล่งรวบรวมข้อมูลและให้บริการคำปรึกษาและข้อมูลทางเทคโนโลยีเพื่อเป็นตัวกลางและประสานการถ่ายทอดความรู้และเทคโนโลยีร่วมกันระหว่างเครือข่ายเพื่อเป็นหน่วยสนับสนุนงานด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรมให้กับกลุ่มเป้าหมายในระดับจังหวัดกลุ่มเป้าหมายได้แก่เกษตรกลุ่มแม่บ้านวิสาหกิจชุมชนโอท็อปผู้ประกอบการ SME นักเรียนนักศึกษาประชาชนทั่วไปหน่วยงานราชการ หน่วยงานการปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่จังหวัดอุดรธานีและจังหวัดใกล้เคียง คลินิกเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานีได้เล็งเห็นความสำคัญของการให้บริการข้อมูลและคำปรึกษา ทั้งในส่วนเทคโนโลยีของมหาวิทยาลัยและเทคโนโลยีของเครือข่ายคลินิกเทคโนโลยีทั่วประเทศ โดยได้ดำเนินงานเข้าสู่ปีที่ 20 แล้ว ซึ่งในปี 2566 ที่ผ่านมามีผู้มาขอรับคำปรึกษาและใช้บริการมากพอสมควร และจากการประมวลผลการให้คำปรึกษาคำแนะนำที่ผ่านมาพบว่ากลุ่มผู้ประกอบการรายย่อยหรือผู้ประกอบกิจการในด้านเศรษฐกิจชุมชนหรือผลิตภัณฑ์ชุมชน ซึ่งเป็นกลุ่มเป้าหมายที่ได้รับบริการถ่ายทอดเทคโนโลยีจากคลินิกเทคโนโลยี มีความต้องการที่จะผลิตสินค้าและผลิตภัณฑ์ให้ได้มาตรฐานและต้องการให้มีการส่งเสริมด้านตลาดมากยิ่งขึ้นซึ่งการที่จะพัฒนาผลิตภัณฑ์ให้ได้มาตรฐานนั้นจำเป็นต้องมีการตรวจวิเคราะห์ในห้องปฏิบัติการโดยการตรวจสอบคุณภาพดังกล่าวอาจมีค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูง ผู้ประกอบการรายย่อยหรือกลุ่มผู้ผลิตบางกลุ่มไม่มีศักยภาพพอที่จะดำเนินการได้เอง และอีกหลายกลุ่มต้องการความต่อเนื่องในการช่วยเหลือให้ประสบผลสำเร็จ จึงต้องลงพื้นที่เพื่อศึกษาและร่วมกันในการหาทางออก โดยใช้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีมาช่วยแก้ไขปัญหาระยะยาว คลินิกเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานีเป็นองคาพยพหนึ่งที่ได้ช่วยสนับสนุนและทำหน้าที่ให้บริการวิชาการในส่วนนี้เพิ่มเติมอันจะช่วยให้ผลิตภัณฑ์ชุมชนมีคุณภาพได้มาตรฐานมากยิ่งขึ้นจนกระทั่งอาจพัฒนาต่อจนสามารถส่งออกสร้างรายได้ให้กับประเทศในภาพรวมได้มากขึ้นในอนาคตสำหรับผลการดำเนินงานปี 2566 พบว่ามีผู้มารับบริการคำปรึกษาทางเทคโนโลยี จำนวน 373 คน คณะทำงานคลินิกเทคโนโลยีได้เข้าร่วมประชุมจัดทำแผนการดำเนินงานร่วมกับหน่วยปฏิบัติการเครือข่ายอวระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนอย่างต่อเนื่อง และเข้าร่วมจัดนิทรรศการให้ความรู้แก่ประชาชนที่สนใจร่วมกับหน่วยงานอื่นๆในระดับจังหวัดและภูมิภาครวมทั้งมีการรายงานผลการดำเนินงานทางระบบ call center ทุกไตรมาสอย่างต่อเนื่อง จากเหตุผลดังกล่าวข้างต้น จะเห็นได้ว่าประชาชนยังคงต้องการการได้รับความช่วยเหลือและสนับสนุนหรือแก้ไขปัญหาในการประกอบอาชีพ ดังนั้นจึงมีความจำเป็นที่จะต้องมีการให้บริการที่ปรึกษาอย่างต่อเนื่อง ซึ่งคลินิกเทคโนโลยีได้สำรวจความต้องการและกำหนดเป็นแผนการดำเนินงานเกี่ยวกับเรื่องที่พร้อมบริการและเป็นไปตามความต้องการของชุมชนไว้เบื้องต้นอาทิเช่นการผลิตเครื่องกรองน้ำการปรับปรุงคุณภาพน้ำการผลิตแก๊สชีวภาพการผลิตปุ๋ยอินทรีย์การผลิตเห็ดเศรษฐกิจและการตรวจสอบผลิตภัณฑ์ ผลผลิตการเกษตรและสิ่งแวดล้อมการออกให้บริการนอกพื้นที่และเข้าร่วมประชุมกับหน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้องไว้ตลอดปีงบประมาณ